สวัสดีครับ พบกับผม Bggaro Review กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับกาต้มน้ำสแตนเลสนะครับ ยี่ห้อ Anitech นะครับตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับ เพราะว่ายี่ห้อนี้เนี่ยเขาดังในเรื่องของ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ ผมก็เพิ่งมาทราบนะครับว่าเขาผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นหน้ากล่อง นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับที่กล่องนะครับมีระบุเป็นภาษาไทยนะครับ ความจุของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1.8 ลิตรนะครับ ใช้กำลังไฟ 1500 วัตต์นะครับผม นะครับ ก็สินค้ามีคุณภาพนะครับ มีการรับประกันประมาณ 2 ปีนะครับ โมเดลรุ่นตัวนี้ก็คือ S102 นะครับผม แล้วก็มีพวก รางวัลอะไรต่างๆนะครับ การันตีนะครับ ในกล่องก็มีในส่วนของใบรับประกันนะครับ การรับประกันก็เป็น 2 ปี นะครับ เท่าที่ผมอ่านนะครับ เขาบอกว่ากรณีสินค้ามีปัญหาหลังจาก 7 วันแต่ไม่เกิน 2 ปีนะครับ สามารถเคลมได้ นะครับ ถ้ามีปัญหาภายใน 7 วันก็สามารถ เคลมเปลี่ยนสินค้าใหม่ได้ทันทีนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ บัตรรับประกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับ คู่มือนี่มีเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เห็นไหมแต่ต้องดึงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ โอเค ผมจะยังไม่ดึงนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฐานเขานะครับผม แล้วก็สายไฟขนาดใหญ่ เส้นไม่ยาวนะครับ เพราะว่าต้องใช้การดึงไฟค่อนข้างเร็วและเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงเดือดเร็วนะครับ ภายใน 2 นาทีนะครับ ตัว body นะครับ ก็มาตรฐานเลย นะครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับ ด้านในก็อย่างนี้เลยครับสแตนเลสนะครับ ก็นะครับ กาต้มน้ำลักษณะนี้เราก็จะเห็นได้ทั่วไปนะครับ มีหลากหลายราคานะครับ นี่ก็ปุ่มเปิดปิดนะฮะ เปิดแล้วก็รอพอเดือดมันก็จะเด้งปิดเองนะครับ เป็นที่นิยมกันนะครับ แบบนี้สำหรับชาวหอพัก นะครับ หรือในบ้านก็ตามนะครับ เพราะว่าต้มเสร็จเราก็ ยกมาตั้งบนโต๊ะได้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มี serial number นะครับ แล้วก็รายละเอียด ผลิตภัณฑ์เขียนเอาไว้นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ โอเค นะครับผม นะครับ หลังจากที่ได้ทำการใส่น้ำไประดับเกือบจะแม็กนะครับ ระดับแม็กแล้วนะครับ แล้วก็ ทำการเสียบปลั๊กนะครับผม ปลั๊กก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ นำไปวางไว้บนฐานนะครับ แล้วเราก็กดสวิตช์ เปิดการทำงานได้เลยนะครับ จะมีไฟสถานะขึ้นนะครับผม เราก็รอครับผม2 นาทีนะครับ ขณะนี้นะครับก็ นะครับพอเสียบลงไปเปิดสวิตช์ก็จะมีเสียงเครื่องทำงานขึ้นมานะครับ ขณะนี้เวลา 19:08 น.นะครับ นะ9 นาทีละ โอเคนะครับผมตัดแล้วนะครับ ควันขโมงเลยนะครับ อันนี้คือเดือดปุดๆจริงๆนะครับ ปริมาณน้ำก็น่าจะมีส่วนนะครับผม นะครับควันขโมงเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะไฟก็ตัดดับไปแล้วนะครับผม นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามการรีวิวนี้จนจบนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมต่อไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมก็จะ เอาน้ำนี้นะครับไปต้มมาม่ากินนะครับ โอเคครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ